สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า มาส่อนฮวกเด้อพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องแม่น้องไอกับแม่น้องไฟ
สอนได้อันน้อยนึงแล้วล่ะ
มาน้อยเหลียวมาสอนถาหมู่ว่าสิล่อหมู่เนาะแม่น้องไฟ
หัวขอนพี่น้อง
พากันมันล่อสอนล่อหมู่
สอนล่อ
ล่อไปล่อมา
ว่ามีไผมาจะคนพี่น้อง
บ่ มีไผมาจักคนเอาเฮ็ดสองคนเท่านี้ล่ะสะดอกเอาตอนแรกว่าสิล่อหมู่นี่พี่น้องเอา
เอ้
สองคนก็เบิ่งในเด้อพี่น้องเกี่ยแม่นเห็นมันได้หลายเราก็เลยอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งแหม้
ย มันพี่น้องเอ ยคันบ่สอนน้ำก็สิบก
จัง มันสอนหลายรอบ
อันนี้แม่น้องไผ่สอนมาแต่บวกนั่นเด้นี่
อีไปตะมันคักพี่น้องเอ้ย
เฮาไปบวกคุณก่อนบ่
พากันสอนได้หลายเติบเรา
บวกคุณหลายคัก
ไปเอานี้ละเอานี้ละคน
อันนี้ก่อนติ
อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งก็เลยต้องได้ถ่ายสองคนเนาะแม่น้องไผ
แมงดาน้อยก็มี
หมู่ก็ติดธุระเมิดพี่น้อง
แต่ว่าคันน้ำบกนี่ก็ตายเด้
นี่ พากันมาสอนซอยกัน สอนไปสอนมาเอ้าบ่มีไผมาตัวนี้พี่น้องก็เลยสิถ่ายพี่น้องเบิ่งซะดอกกูล่ะบวกขอนอยู่หน้าน้อยเฮานี่ล่ะ ลองมันก็หน่อยจิตมัน เอาห้องนี้ก่อน
อันคืออันกะละมังมานำแหน่
ฮะ วางสันติฮะก่อน เด้อพี่น้องมาสอนนำกันพุ่น จะสิบหล่อพุ่น แนมอยู่
อยู่ใกล้10 ล้อเด้
<laughs> บ่ย่านดอกพี่น้องมาหน้านี่
มาเด้อมาสอนนำกัน
มาเด้อพี่น้องไกลไปไกลมากก็ได้มาสอนนำกันจ้ะ
เอาขึ้นมันก่อน
มาตรงนี้บ่ย่านดอกเพราะว่ามีรถมีหมู่หลายจ้ะ
ขึ้นมันก่อน
บ่ได้ย่านขึ้นหน้าโคกแม่น้องไป
อันนี้คือว่าปานใด
เอ้ารอบนี้บ่มีเดี๋ยวเอาไม้แข้งเด้เจ็ดแข้ง
เดี๋ยว บวกคุณสิบ่หลายกว่าบวก
ไหนล่ะ เอ้า มองหันขึ้นแล้วไปบอกคุณกัน
ตัวเดียว
มองหันขึ้นหลายคักแท้
เนาะ
เอ้า
ไปบวกคุณก่อนปะ
ยายบวกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ เป็นจังได เอ้า หาสอนน้ำบวกคอนกันซ่าก็นี่กันฝนตกมากกะสิ มาทันพี่น้อง
บ่ได้กินพี่น้อง
ลางเทียมันกันใหญ่ขึ้นมามันก็กัดขาเป็นกบน้อยก่อนเนาะ
หาก่อน
เป็นกบน้อยเฮาก็สิได้หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง เอ้าเป็นจังไดคือตัวดีแท้ อันพ่อขึ้นติ ถือบ่
เอาเบิ่ง
ปาด แมงดาก็มีตัวนั้น
แมงดาหน่อยก็มี
ปาดเอาแนวใส่เฮาดิ
เอาเฮ้ยแมงดาใหญ่
เอาแมงดาใหญ่เอานั่นโอ้ย
นั่นน่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวแนวใส่ก่อน
มาน
เฮาก็ละมังมาใส่ได้เด็ดพี่น้อง มาสิกาลอยเนาะ
กาว่าสิลอย
บัดนี้น้ำผักคอน มาสิกาให้กะละมังลอยไป มันจังบ่ได้ย่าง ถือบาดละหลายตัว
เด้อ
พูดน่ะ เอ้ยหัวบานเฮาพี่น้อง
มาเด้อแม่พามาส่อนฮวก
หากินยากเด้ บ่ได้กินง่ายๆเด้เนาะ
เอิ้นแม่พามาส่อนฮวก
<laughs> เอิ้นสุผู้สุคนน่ะเด้อจ้าพี่น้อง
ย่านเพิ่นเมื่อย
มาส่อนฮวกนำกัน ถึกบ่
ถืออยู่เด้เทิงแมงดา
เอาอีกกันแมงดาน้อย ไปแต่แกง โอ้ยแต่กินมันขึ้นน้ำปังนี่มันขึ้นน้ำปัง เนี่ยมันสิแล่นลงน้ำปังอยู่นี่ มันยับมาไก่กัน
เก็บพี่น้อง
ป้าดเอาไปเก็บเอาเก็บ
เก็บ
เริ่มสิคอนนะเด้อจ้ะ น้ำบกลงจังน้อยเฮาก็สิได้บ้านกาบ้านเขาเนาะ กาก็บ้านไว้ฮะเที่ย เขาบ้านบ่ได้
กากระตกไว้
ป้าด กาก็ตกไว้ ป้าดมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ สอนเบิ่งกันเด้อจ้ะ
แมงดาน้อยก็เอาไปเพราะว่าคันน้ำบกมันก็ตาย
มันบ่หนีแมงดาน้อยเฮาไปแกงเนาะ
มันไต่บ่ฮอดน้ำ
หลายคักหลายแน่ โอ้ยปุ่นมันลงมาอีกอยู่ มันเฮาต้องแข่งเด้มันจังจะลงมาขึ้นแล้วก็ลง ถือว่าโอ้ยป้า พี่น้องเอาบ่แม่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
แต่มันเนาะ
พุ่นน่ะ ปาดปาดปาดเป็นตะมันคักพุ่นพี่น้องเห็นบ่ ไอ้ฮวกกบ บาดเฮาพี่น้อง เสียงรถก็วืนวืนอยู่พี่น้องเอ้ย ส่วนบวกนั่น ตรงนั้นละ พี่น้องเลยว่าแม่น้องไอ้กับแม่น้องไฟก็ไปนับกันดีแท้ ว่าแม่นหยังนี่พี่น้องแต่ว่าเป็นหยังเนาะ ถ้าเป็นสาว
พู้นน่ะ
ไปเฮ็ดงานกับไปน้ำกันพี่น้อง ไปเฮ็ดงานกับเฮ็ดน้ำกัน เป็นสาวเย็บผ้าป้าพี่น้อง
พู้นน่ะ
เว้าเรื่องให้พี่น้องฟังอยู่
ไปนำกันตลอดล่ะพี่น้อง
<laughs> แต่ว่าเป็นยังได้เกิดมาคู่กัน <laughs> ขนาดได้ผัวแล้วก็ยังกลับมาอยู่น้ำกันอยู่คือเก่า ไปเฮ็ดงาน
แม่น้องไผ่
ไปใส่ก็เฮ็ดน้ำกันอยู่น้ำกัน
แม่น้องไผ่มีผัวอยู่แต่ว่าก็บ่ได้อยู่นำกันพี่น้อง
คู่กัน <laughs> ได้กลับมาอยู่น้ำกันคือเก่า เป็น
มีก็บ่ได้เลิกกันเด้อพี่น้อง
<laughs> แต่ว่าบ่ได้อยู่นำกันบางคนเพิ่นถามว่าแม่น้องไผอันเลิกกันติจังมาอยู่นำกันบ่นะเพิ่นถามแม่น้องไอ้บ่จ้ะเราไปทำงานเนาะ ก็ทำงานหาเงินส่งลูกเรียน ก็เลยบ่มีเวลาได้อยู่นำกันเนาะ ถูกบ่
อาจจะมาเยี่ยมมายามกันคือเก่าล่ะ
เที่ยวไปเที่ยวมาหากันอยู่คือเก่าล่ะเด้อจ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่น้องไอ้กับแม่น้องไผนี่เกิดมาได้จังว่าเป็นจังไดไม่ใช่ก็ได้ไปอยู่นำกันนั่น
ไปไสก็ได้ไปนำกันอยู่นำกันคือเก่าพี่น้อง
<laughs> ไปเฮ็ดงาน กับพี่กับน้องอยู่น่ะ
เป็นดวงจั่งใดบุเนาะ
ยายเป็นผู้เฮ็ดน้องก็เป็นผู้อันนั่นอยู่นำกันซะนี่ล่ะแต่ว่าเป็นหยัง เพิ่นก็สิเป็นแบบว่าให้เฮาได้มาอยู่นำกันตลอด แต่ว่ากับผู้อื่นใหญ่ผู้อื่นก็บ่ค่อยได้อยู่นำกัน ก็แม่น้องไอ้กับแม่น้องไผ่นั่นล่ะ
พูดน่ะพูดน่ะถือเด้
ถูกบ่
ถือ
เอ้า <laughs> ถูกบ่จิต
ถือพี่น้อง
ก็เคย
ได้ละ
พาไปน้องเอียงพาไปน้องเอียงกล้อง ว่าเจ้าของสอนเนาะ
เบิ่งเอาเบิ่ง
คิดว่าเจ้าของสอนเอ้ยพูด
พูดน่ะ
แป๊ด
แต่มันจังหยังนี่มีแต่ตัวใหญ่
คิดว่าเจ้าของสอนไปเอียงโตนำบัดพี่น้องบัดชีวิตเนาะโอ้ย คิดอยากสอน น้องไอ้สอนซอยแล้วเด้อพี่น้องว่า นั่นซื่อๆสอนซอยกันแล้วจัง ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ มันแล่นลงลำคลองไอ้จิตเปียกเปียกเปียกเนี่ย เอา ถือบ่ถือบ่ เอามันกันน่ะ
เอ้ยพูดน่ะ
โอ้ยเอิ่นไปมากกับประมาณเนาะพี่น้องวันนี้เอาสองคนนี่เถอะ เอา ซ้ำไปเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง
พูดน่ะ
ว่าป้า มึงเนี่ย
บ่ให้มันได้จั่งใด
มันจะตัวใหญ่ๆ มันมาสองคนกับมันยันมันบกมีจากพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นแต่หมู่แม่น้องไผได้สอนพู้น
ไป
น้าเลาก็สอนอยู่ฝากกันแท้น่ะ
เอาวางซะติเสียงเราเอิ้นเฮาติ
แม่แต๋ว แม่ยายแต๋วสอนอยู่หั่น
โอ้ เสียงเราเอิ้นเฮาติกันเนาะหั่น
เพิ่นสอนนั่นป้าดางเพิ่น
ไปถึกหลายก็เฮาดอก
สอนคู่กับลูกชายเพิ่น
ถึกบาทละหลายมื้อนี้เด้ โอ้พี่น้อง เปลี่ยนของสอนบ่
เอา
ศิลาเอาเปลี่ยนกันสอน
เปลี่ยนก็ได้
<laughs> ต้องช่วยกัน <laughs> เปลี่ยนกันไปเพิ่นมา
เปลี่ยนแม่น้องไอ้จ้ะบัดนี้
เปลี่ยนแม่น้องไอ้
เปลี่ยนกันจั่งบ่เมื่อย
ให้หมานอยู่เด้
หลาย พู้นน่ะ เราสอนไล่มันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง ถูกบ่
เดี๋ยวเด้อ
น้ำมันข้อนผาด่างเราสอนบ่ได้
เอ้ยเดี๋ยวได้อีกต่างหาก
ได้แมงดาเตี่ย
ได้แมงดา
อุ้ยได้สองตัวเหรอ
หัวก็ได้หลาย
พอดีเลยปนใส่อัน
เบิ่งมาเบิ่งมาดูสิ
ฮวกพี่น้อง
เรื่องแลน้ำกลเด้อเรื่องแลน้ำกลเด้อไปทางคนไหนพี่น้องบ่
แล่นมาก้นแล้วเนาะว้ายได้แมงดา
ไปไปไป เอ้าอย่าเจ็บ วิญญาณแมงดา พี่น้อง
เอาหยากขึ้นให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เอ้ยเอาหยัง
ว่าถูกหลายปานใด
ว่ากะ พูนอ่ะ
พู้นน่ะพี่น้อง
พูนอ่ะ บาทเดียวก็พอ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง
ได้อยู่ดอก20ตัวรอบนี้
แม่น้องไอ้ฮักขากัน อ๋อมันกาย20พุ่นเด้นี่จิต
พี่น้อง เอ้ยมีแต่ตัวใหญ่
นี่ ส่วนทางมัน
อันหมู่ใดเฮาสอนบ่ทันมันก็กัดหางเป็นกบน้อยจ้ะ
จังน้อยก็เป็นกบหน่อยได้ไต่กบหน่อย
กบได้กบน้อยป่น บัดนี้ <laughs> จากกบน้อยก็เป็นกบใหญ่ล่ะเด้อพี่น้อง
กบใหญ่เราก็สิใส่แงบเนาะ
บ่ดับเด้อจ้ะ
ใส่แงบ มาจับดอกพี่น้องเดี๋ยวตัวเดียวมันก็ไข่ออกเป็นโอ้ยได้หลาย
ส
มันว่าไข่ได้หน่อยๆเด้อจ้ะ กบตัวหนึ่ง
อนอยู่หน้าน้อยนี่จ้ะ พู้นถนนใหญ่รถแล่นผ่านไปผ่านมา
เอาท่านเหนืออยู่
เอาให้มันหมด
ถ้าคุณเอาเจ้าเขียนตะกุ่นนะพุ่นนะถ้าคุณนะต้องเจ้า
แม่น้องไผว่าถ่ายแต่ <laughs> แม่น้องไอ้ว่าแม่น้องไผถ่ายแต่ทางก้น <laughs> มาเด้อพี่น้องมาส่อนฮวกคอนจ้ะฮวกอิหยังก็เป้าปุ๋ยมาฮวกจนมุม
พี่น้องเอ้ย
ใส่กันนะ
มาเบิ่งมาเบิ่งพุ่นอ่ะ
มันคือเก่าละพุ่น้
เอ ยพุ่น สิไว้พี่น้องน้องเบิ่งได้มาสองคนก็ได้
เด้อพี่น้อง
พุ่นอ่ะนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอา หลาย
เดี๋ยวจังสิเปลี่ยนกันอีกเด้อพี่น้อง ผู้ใดเมื่อยก็พัก
ก็ได้มัน โอ้
ถือบ่ทางโน้นเนี่ย
จับว่าท่านเด็กขึ้นมาเบิ่งเลย
ถือบ่
คือเก่าล่ะ
น้ำมันเป็นคลองขึ้นไปพี่น้อง อีก2 มื้อคิดว่า
แต่ว่าขันมันหอนลุกขึ้น
บก อีก2 มื้อบ่สองกับมื้ออื่นนี่ล่ะพี่น้องน้ำสิบก
หลายคือเก่า พี่น้อง หลายคือเก่า มันพี่น้อง ให้ขึ้นมานั่งทั้งเทิง ล่าเลย
ล่าเว้าบ่ได้
เอ๊ะกบ ทั้งล่า ทั้งมัน
เทิงล่าเทิงมันเทิงโอ้
เปลี่ยนกันสอนไปมาเนี่ยล่ะพี่น้องพ่อบ่ได้ล่า
ย ตื่นเต้นตื่นเต้นฮวกกบมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอ้ยหายากได้สิสอนในคักได้แน่ปะนี่ ปีนี้มันอุดมสมบูรณ์ กบมันเลยได้ไข่หลาย
น้ำมันมาเร็วฝนตกนำจนว่า
เมียนป ลาเขาก็สิได้หลายอยู่เด้
ปลาก็ออกไข่
ปลาคันแม่นฝนมาเรื่อยๆนี่โอ้ยปลา กินมาหมดดอกพี่น้อง
เอาเปลี่ยนกันอีก
เปลี่ยนกันแบบนี้ อ๋อไอ้สิถืออัน ซ้ำไปน้ำ นี่บ่ ไปเรื่อยๆมันต้องแข่งเด้จิต
ไปน้ำคลอง
มันต้องแข่งเด้ มันต้องแข่งเอาเด้
น่ะบ่มันตะแคงเด้
แม่นบ่
หลาย
พี่น้อง โอ้ยลงเนี่ยโอ้ยพุ่นพุ่น
อันนี้
ถือปะ
คุณน่ะ
ไหน
มันสิไปแข่งจังใดคุณน่ะ
ป้า พี่น้องลงเนี่ยว้าขนาดส่วนค่อยๆมาดิเนี่ย ไม่ได้แข่ง
มาแบบเชียมๆมาแบบเชียมๆ
วันรุ่นมาแข่งดอกกัน เอ้ย ขนาดมาค่อยๆก็ยังได้ เนาะ โอ้ยเป็นตะมันคักอย่างนี้นะ พี่น้องวันเขาสิได้โลหนึ่งเลยไปกินเนี่ย
สิโลละตัว
เออ เป็นหมกพี่น้องหมกใส่บักพริกดิบ มีตูหอมๆ
เดี๋ยวแม่น้องไม้ คอยไปอีกคือเก่าล่ะ
โอ้ย กินมาเปิดเด้เนาะ
บ่
โอ้ยผู้เฒ่าพี่น้อง
ฮวกธรรมชาติแซ่บ
คันได้กินจั่งซี้นี่โอ้มักคัก เดี๋ยวก็ได้กินฮวกเดี๋ยวก็ได้กินเห็ดใครอยู่ดอกมีแนวเปลี่ยนพี่น้อง <laughs> พอสิได้เปลี่ยนอยู่ดอก กินฮวกแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้กินฮวกนี่เพิ่นแซ่บหลายมักคัก
คือเก่าล่ะจ้ะ
ได้ละ
พุ่นคือเก่า
เอาจับไปก่อน
ยังไปหาคนกลับไปหา
ค่อยๆสอนจังบ่ล้า
คอยไป
ไปมันก็ได้อยู่ดอก
บ่ต้องไปแห้ง
ไปว่าบัด
เอาพี่น้องเบิ่งพุ่น
พี่น้องมาเก็บนำกัน
คอยไปเด้เนี่ย
เพิ่นน่ะ มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง
คอยไป
ล่าละก็เปลี่ยนกัน อ๋อ พี่น้องประพีด ยังดอกดูคือกันพี่น้องใหญ่อันมันอยู่ก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าสิพาน้องหาสวนอ้อม
เย็นแล้วก็มัก
ส่งสิได้บ่
เย็นแล้วก็มักหากินเด้อ
โอ้ยหากินเป็นหมดพี่น้อง ประพิดไปยุ่งเทพว่าอย่างนี้ดูคือกัน มันอยู่บ้าน มาว่างั้น
ผู้ใดอยู่อันใกล้รสทก็ฝากอุดหนุนพี่สาวแหน่เด้อจ้ะ
มาบางหันแล้วก็มาปลูกต้นไม้ไว้ถ้าให้น้องกินเต็มอยู่แต่ว่าต้นอย่างเนี้ย เอาซื้อมาปลูกไว้ถ้า
ไปค่อยๆคือเก่าล่ะถ่ายอยู่นี่ล่ะ
ถ่ายอยู่นี่เตียว <laughs> ถ่ายนี่ก็พี่น้องพูดน่ะ
ไปนำดอก
ถือบ่ เอา
บ่พลาดพา
บ่พลาด <laughs> สิได้เมียบ่ล่ะเฮาพี่น้องบ่ได้เมียดอกเปลี่ยนกันสอนอยู่นี่ล่ะ อีพุ่น
สอนไว้ถ้าไปป่น
แต่ปนติ
ไปป่นไปหมกไปแกงพี่น้อง
โอ้
ใส่ตู้เย็นไว้
ได้ตู้เย็นไว้กิน โอ้ยตามฤดูกาลแหละเนาะพี่น้องอาหารบ้านเฮา จังซี่ล่ะพอได้อยู่ได้กิน บ่ได้ไปทำการทำงานหาเงินกับเพิ่นเนาะก็หาอยู่หากิน เลี้ยงลูกจังซี่ล่ะพี่น้องกินฮวกกินกบ กินเห็ดจ้ะ เอาขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ ถืออีกบ่
เดี๋ยวให้พี่น้องรุ่น
บ้านหมดคักแล้ว
พุ่น
ป๊าดพุ่นยังถือคือเก่าอยู่ เอ๊ะ บ่ได้เมียดอกมื้อนี้ <laughs> ได้ฮวกกะละมังหนึ่งแล้วเอ๊ะพี่น้องเนี่ยอยากกินหมกฮวก อูฮวกอ่อมฮวก หมดซุอย่างแล้วพี่น้อง
ป่นฮวก
ป่นฮวก
แมงดาก็ได้สองตัว
ไปป่นใส่กันเนาะมันหอมบ่ล่ะ
หอม
เอามาเปลี่ยนกันตอน ถือว่าบ้านสิพ่อละติเฮา บ้านสิพ่อละติ <laughs> ก็ได้หลายคักหลายแน่ละ
บ่ทันหมดเด้
บ่หมดก็เอาไว้หั่นล่ะ
พู้นน่ะพี่น้อง
มื้อรุ่นเฮาจังมาใหม่ พี่น้องสอนใส่กันน่ะเด้บางหั่น
สิบ่2 โลพุ้นติหือมื้อนี้แหม
แม่นเอ้ยก็สิ2 โลพุ่นแล้วเนี่ย
มาสองคนได้2
มา
โล
ซื้อพุ่นละโล
แมงดาอีกผู้ละโตสองโตพี่น้อง
บ่ได้แบ่งกันดอกพี่น้อง
กินนำกันคือเก่า
กินนำกันคือเก่า ไม่ได้แบ่งกันดอก
ข้าวเช้าข้าวแลงข้าวเที่ยงก็กินนำกันล่ะ
เขา แม่น้องไอ้อันกันบ่อันมืดบ่ได้กลับเฮียนพี่น้อง นอนเฮียนค่ำเดี๋ยวลางเที่ยก็อาบน้ำอยู่พี่ลางมื้อก็นอนนำแม่ มื้อใดสิจักเมียนอนบ้านกับเมีย
เดี๋ยวสิ
ต้องอยู่นำแม่จ้ะ
ล้างให้พี่ให้น้องเบิ่งกัน
เอาขึ้นเบิ่งกันนะ
เดี๋ยว
ล้างใส่
ล้างดินจักหน่อยก่อน
มันกันนะ พี่น้องเอ
แม่นผู้ละโลอีหลีล่ะพี่น้อง
้ยถือปุละโลแต่ว่าบ่ได้แบ่งกันเด้อจ้ะ กินนำกันอยู่นำกันจนค่ำมับ
เอาไปหมก
แยกกันตอนยามนอนพุ่นละห้องเท่านั้นนะพี่น้อง กินอยู่นำกัน
นอนผู้ละหม้อง
เฮ็ดนำกัน
ป๊า
อยู่
ดพี่น้อง
หลายคักหลายนี่
เออ สะออน
อ่อนซ่อน ฝากพี่ฝากน้องซะบัดนี้
เอ้ย
บ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง เอากันให้พี่น้องเบิ่งจักบาทซะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ให้น้องไผ่ขอบคุณพี่น้องที่เข้าไปเป็นกำลังใจให้อัน
บ่าวแอเนาะโอ้ฝากนำเลยเด้อจ้ะบ่าวแอลูกน้ำโขงเราก็หากินอยู่ผู้เดียวเนาะไปอยู่นำกันบ่ได้พี่น้องลูกอยู่ทางหนึ่งบ่าวแอก็ต้องไปเลี้ยงแม่
บ่าวแอลูกน้ำโขงเด้อจ้ะ ฝาก ไปดูแลแม่จ้ะ
แม่นบ่ ดูแลแม่เลี้ยงย่าเนาะย่าเราเฒ่าแล้วต้องไปอยู่นำเรา
แม่เฒ่าแล้ว
เราอยู่ผู้เดียวจ้ะ
จ้ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีจ้า
แม่น้องไอ้สวัสดีนำแน่
ขี้เถ้าออก
ฟาด แม่งกินเต่าทั้งแม่ง
เอาคือมืดแต่ทางนี้
พี่น้องเห็นแม่น้องไอ้บ่เนาะ
มืดอึคืออยู่ เห็นอยู่ติเอา
ไปเอา
ไปพี่น้อง
ไป มาดิ เป็นไรแล้ว
เมียใส่ขี้ซอยกัน